โอเคสวัสดีค่ะทุกคนน้อยจากช่อง D'duang CHANNEL นะคะ เดี๋ยวมาคลิปนี้นะคะ เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอมือถือกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะขึ้นคลิปให้ดูนะคะว่าหน้าจอเราตอนนี้เป็นยังไงนะ ก็คือแบบแตกร้าวแบบใช้ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนให้ดูกัน ก็คือบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ช่าง ก็จะมาเปลี่ยนเองซื้ออุปกรณ์นี่แหละมาเปลี่ยนเองนะ ไม่กี่ร้อยนะทุกคน โอเค ไปดูคลิปกันจ้ะ
มาค่ะทุกคนก่อนอื่นที่เราจะมาลงมือซ่อมเองเนี่ยเราก็มีไปศึกษาดูวิธีการแกะมือถือรุ่นที่เราใช้นะคะมือถือรุ่นนี้เป็น OPPO A7 นะ คือเราใช้มาประมาณ 6 ปีได้แล้วมั้งค่ะ 6-7 ปีนี่แหละใช้ตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ คือก่อนที่จอมันจะแตกแบบในคลิปนะคือเราเอาเสื้อผ้าไปซักแล้วคือตอนกลับมือถือหล่นกลางถนนเลยจ้ะหยิบขึ้นมาแตกใช้มาเป็น 5-6 ปีไม่เคยแตกมาแตกวันนี้นะก็จะซื้ออุปกรณ์นะคะจากแอปส้มมาซ่อมนะคะ ตัวเนี้ยมันจะแถมอุปกรณ์มาด้วยนะคะ มีกาวมีไขควง แล้วก็มีอุปกรณ์ที่แบบใช้แงะหน้าจอนะคะ ส่วนคัตเตอร์นี้เรามีอยู่แล้วนะคะ เราก็จะเอามาจิ้มเพื่อเปิดรอยกาวนะคะ คือ OPPO A7 จะแกะง่าย ขนาดเราทำครั้งแรกนะคะทำง่ายมาก แต่ก็ใช้เวลาแกะนานมากเลยนะทำคลิปให้มันเร็วขึ้นเฉยๆนะคะ คือแบบกาวที่เขาติดมาจากที่โรงงานคือแบบเขาติดมาเยอะมากแกะยากเลยแหละสำหรับคนที่ไม่เคยซ่อมแบบเราก็ว่าไม่ยากนะแค่จะยากตรงตอนแกะนี่แหละใช่ก็ตกมาเยอะเหมือนกันนะคะ มีรอยแตกรอยบุ้มนิดนึงบางส่วนนะก็ยังจะอุตส่าห์ใช้ต่อนะคะ ก็คือเป็นคนใช้ของคุ้มอะเนาะเอาคัตเตอร์เปิดรอยได้แล้วนะคะ เราก็จะเอาไอปิ๊กสีฟ้ามาคั่นไว้นะคะเราจะกรีดไปเรื่อยๆ ให้ฝาหลังมันเปิดนะคะเดี๋ยวทำคลิปให้มันเร็วขึ้น
ไม่แน่ใจนะคะว่าถ้าไปซ่อมที่ร้านเนี่ยเขาจะเอาประมาณกี่บาท
400 ได้ไหม400 500 ได้ไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
แต่เราซื้ออุปกรณ์มาซ่อมเองก็ไม่กี่ร้อยนะคะ
มาซ่อมเอง
ศึกษาดูวิธีเปิดแล้วก็วิธีการ
ถอดแบตถอดสายแพร
การติดกาวอะไรนี่ก็สำคัญนะคะ
ตอนนี้เรากำลังแกะ
สายแพรที่
เป็น
ฝาหลังนะคะ
ตรงนี้มันจะเป็นที่สแกนนิ้วมือเขาว่านะมันจะมี
แผ่นเหล็ก
ครอบไว้ไอ้ตัวนี้จะใส่แน่นมาก เวลาแกะเนี่ยคือมันจะเด้งออก
คือ
ต้องดูดีๆนะ เด้งแล้วหายหล่นไปไหนไม่รู้นี่คือ
แย่เลยนะ
อันนี้เราก็แกะครั้งแรกนะ ก็คือเกลือเหมือนกันนะคะ
พอแกะฝา
ครอบหลังของสแกนนิ้วมือออกแล้วนะคะ
เราก็จะขันน็อตออกทุกตัวนะคะ แล้วก็จะแกะฝาครอบอีกชั้นหนึ่งของ OPPO ออกนะคะ
มันมีน็อตหนึ่งตัวที่มันมีสติกเกอร์
ที่มีคำว่า OPPO
บังไว้นะคะ
แล้วก็
แกะสติกเกอร์ออกแล้วก็ขันน็อตออกด้วยนะคะ
จะได้แกะออกนะ
แกะแบตแกะ
ฝาครอบ
สายแพรมันจะมีสายแพรแบตสายแพรจอ
แล้วก็
สายแพรพวกระบบต่างๆนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วก็แกะออกมา
แล้วก็เตรียมจอที่เราซื้อมานะคะ
คือเราจะไม่ทดสอบเหมือนในคลิปอื่นๆที่ช่างเขา
ได้บอกไว้นะคะ
คือจอที่เราซื้อมาใหม่อ่ะมันใช้ได้อยู่แล้วแหละ
เราก็จะใส่ไปเลยนะคะ
ใส่แล้วก็ประกอบ
ใส่กาวเข้าไปนะคะ
ตอนใส่กาวมันก็จะมี
เลอะเทอะนิดนึงนะคะหลอดกาวที่เขาแถมมา
เพราะว่า มันไม่มีไอ้ปากแหลมๆที่จะแบบได้ตรงร่องของ
บีบ ฝาครอบนะคะ
หลัง มันอาจจะมีเปื้อนๆนิดนึงนะคะ
ใส่จอแล้วก็สายแพรเสร็จแล้วนะคะก็มาด้านหลังเลยนะเตรียมขันน็อตใส่ฝาครอบอีกชั้นหนึ่งก็ใส่น็อตให้ครบนะคะ
ต่อ ก็ แล้วนะ ขั้นตอนนี้ก็
ไม่ยากนะคะทุกคนสายแพรเนี่ยเขาจะใช้กดเอานะคะไม่ใช่เสียบนะก็จะง่ายนิดนึงนะคะพอเสร็จแล้วเราก็
ตรง มัน เตรียมทำความสะอาด
รอยกาวเก่านะเพื่อที่จะให้ติดฝาครอบหลังได้ง่ายแล้วก็ติดอยู่นะคะ
นะคะ ตอนใส่ฝาครอบไอ้ตรงกลางอ่ะทุกคน
ปุ่ม power ปุ่มเสียงขึ้นเสียงลงอ่ะ
volume อันนี้ต้องใส่นะอย่าลืมนะ
อันนี้เราก็ลืมใส่เหมือนกันนะ
โอเคค่ะทุกคนเราก็
ติดกาวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะคะก็
ลองเปิดเครื่อง
คือติดใช้งานได้ปกตินะคะ
อย่าบอก
ว่าทำครั้งแรกนะคะก็
ไม่ยากนะ
คือถ้าเราศึกษามาดีๆนะแบบไม่ต้องงอช่างอะทุกคน
โอเคนะคะ
เป็นโทรศัพท์ Android ที่แบบว่าง่ายใช้งานคุ้มไม่ได้มาโปรโมทนะคะ
ใช้งาน เนาะ เป็นคนใช้ของคุ้มอ่ะเนาะ
คืออะไรพังก็ซ่อมเองก่อนนะถ้าซ่อมไม่ได้ก็ไปหาช่างเนาะ
มี ไปก่อน
ติดกาวเสร็จเราก็จะหาหนังยางมารัดให้แน่นเลยนะซิมใส่อะไรก็
ใส่ เปิดเครื่องได้เลยค่ะทุกคน
ก็แค่รัดยางไว้สักชั่วโมงก็
ใช้ได้แล้วค่ะทุกคน
ใครดูคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะเป็นการซ่อมโทรศัพท์ครั้งแรกจะมีอะไรมาให้ซ่อมอีกไหมเนี่ย
นะ
<laughs> ไม่อยากมีอะไรพังแล้วนะทุกคนโอเคเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว
โอ
ก็จะเลอะๆนิดนึง อันนี้ก็คือ ที่เราสั่งมาพร้อมกับอุปกรณ์นะคะ อันอุปกรณ์ก็แถมฟรี แล้วก็กาวเขาก็แถมฟรีก็คือ โอ้โห ใช้จนหมดเลยทุกคน โอเค แล้วก็ได้จอใหม่แล้วทุกคน